สวัสดีครับวันนี้ก็จะมีเมนูตับผัดพริกไทยดำหวานๆฉ่ำๆวัตถุดิบก็จะมีต้นหอมหอมหัวใหญ่พริกสด ตับหมูน้ำมันหอย น้ำตาลทรายน้ำปลา พริกไทยดำ ขั้นตอนแรกจุดแก๊สใช้ไฟแรงตั้งกระทะใส่น้ำมัน ใส่ตับหมูที่ล้างทำความสะอาดแล้วหั่นเป็น ชิ้นๆลงไปรวน รวนไปเรื่อยๆจนตับเริ่มสุก ก็จะใส่หอมหัวใหญ่ที่หั่นเป็นชิ้นเล็กๆหรือจะหั่นเป็นรูปลูกเต๋าก็ได้เหมือนกันนะครับ ผัดให้หัวหอมใหญ่สุก เสร็จแล้วก็จะเติมน้ำเปล่า3ช้อนโต๊ะ ต่อมาก็จะมาปรุงเครื่องกันเลยนะครับก็จะมีน้ำปลา น้ำมันหอย น้ำตาลทราย คลุกเคล้าส่วนผสมให้เข้ากัน วัตถุดิบรายละเอียดผมจะเขียนไว้ใต้คลิปนะครับ ผัดทุกอย่างเข้ากันดีแล้ว ก็จะนำพริกไทยที่โขลกพอหยาบ ลงไปผัดรวมอีกรอบหนึ่ง พริกไทยดำจะหอมมากเลยนะครับ แล้วก็ดับกลิ่นคาวของตับได้ อย่างเป็นอย่างดีเลย ต่อมาก็จะเป็นพริกสด หั่น ต้นหอมหั่น ตับผัดพริกไทยดำเป็นเมนูง่ายๆสามารถทำทานเองได้ที่บ้านเครื่องปรุงก็ไม่ยุ่งยาก สุดท้ายนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ สวัสดีครับ